มันมาแก้แค้น
ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับ <laughs> เดินทางไปที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีหรือว่าสวนสัตว์สวนลิงลพบุรีตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีนะครับหลังจากลิงกว่า30ตัว เขาหนีออกมาจากกรงที่1ครับออกมาเดินเพ่นพ่านบนถนนนะครับปีนป่ายเข้าบ้านเดินประชาชนบ้างบางส่วนเนี่ย คุณผู้ชมเขาบอกว่าบุกโรงพักสถานีตำรวจภูธรท่าหินครับที่อยู่ติดกับสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานครับ ซึ่งก็พบว่ามีตาข่ายกรงลิงที่แบบ มันทนแรงโยกของลิงไม่ไหวฮะคือเรื่องของเรื่องไอ้
อ๋อ
ตาข่ายลิงพวกนี้นะครับคือสร้างไว้นานหลายต่อหลายปีแล้วแหละมันก็มีสภาพที่อาจจะชำรุดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าลิง30ตัวครับเขาก็ฉลาดเนาะ
อืมๆ
เขาก็อาศัยว่าพวกเยอะครับช่วยกันโยกกรงไปโยกกรงมาเนี่ยนะครับกระทั่งมันทนไม่ไหวครับกรงทนไม่ไหวหลุดเป็นช่อง ลิงในกรงเนี่ยก็หลุดออกมาครับ นี่ฮะเป็นช่วงเวลาที่ข้ามไปสถานีตำรวจแล้วนะครับคุณผู้ชมข้ามไปสถานีตำรวจปีนป่ายกันไปมาปีนสายไฟบ้างอะไรบ้างเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับถึงกับต้องปิดประตูหน้าต่างกันจ้าละวันเลยทีเดียว ขณะที่เจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานและเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนะครับได้นำกรงพร้อมอาหารมาวางไว้ตามจุดไม่นานสถานการณ์ก็คลี่คลายครับเพราะว่าเวลาที่เขาจะวางอาหารเขาไปวางในกรง
อ
พอวางในืกรงเสร็จปุ๊บไอ้ที่หนีออกไปเนี่ยนะครับมันรู้ว่าข้างในมันมีอาหารใช่ไหมครับมันก็ย้อนกลับเข้ามาในกรงโดยละม่อมเข้าไปกินอาหารตรงนั้นนะฮะ
ม
ยังมีบางส่วนบ้างที่ยังคงไม่ยอมเข้ามาก็ไปหลบหนีดูทิวทัศน์อยู่บ้างตามหลังคาบ้านเรือนชาวบ้าน ขณะที่บางตัวก็พยายามหาของกินที่ชอบนะครับชาวบ้านก็บอกว่าช่วยกันจับเถอะจับกลับมาให้หมดนะครับ จากการตรวจสอบกรงที่1เฟส2นะครับที่ทางกรมอุทยานได้นำลิงจากตลาดศูนย์การค้ามโนรามาขังไว้กว่า300ตัวเนี่ยพบว่า ไปเจอรูรั่วระหว่างลวดกับกรงเหล็กประมาณ20เซนครับที่ระหว่างกลางกรงนะครับที่เกิดจากลิงหัวโจกตัวใหญ่ ก็พาพวกเขย่าลวดจนช่วงเชื่อมมันหลุดนะฮะแล้วก็พาพวกออกมาได้นี่แหละ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทำการเชื่อมจุดรั่วเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการจับลิงที่หลุดออกไปพร้อมขอให้ประชาชนใกล้เคียงกับศูนย์อนุบาลสัตว์นะครับ ตอนนี้ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดก่อนกลัวว่าไอ้ที่หลบหนีไปเนี่ยจะไม่ยอมกลับมาไปหาที่หลบซ่อนอยู่นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่บอกมั่นใจว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะนำลิงทุกตัวที่เล็ดลอดออกไปเนี่ยกลับเข้ากรงมาได้ครบครับ
ค่ะ ค่ะแสบสุดๆกรงก็เอาไม่อยู่นะคะสวนลิงโพเก้าต้นเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานสักพักหนึ่งในการฉับลิงกลับมาชาวบ้านจะได้สบายอกสบายใจกัน
ครับ